เฮ้ย ทำไมเครื่องค้างอีกเหรอวะ
นี่เชอ ทำไมแกขี้เหนียวอย่างนี้วะ เงินเดือนก็ไม่ใช่น้อย แล้วดูโทรศัพท์ที่แกใช้ดิ เก่าก็เก่า แถมไม่ชอบค้างอีก นี่ iPhone 12 ฉันเพิ่งไปถอยมาใหม่ ไปซื้อซะนะ คออยู่นั่นแหละ สงสารโทรศัพท์
เออ รู้แล้วกำลังหาซื้ออยู่เนี่ย เฮ้ย พูดถึงโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ขึ้นมาเลยอะ เครื่องสภาพมือสอง 98% เหมือนได้เครื่องใหม่เลยอะ ซื้อดีไหมวะ
ไหนพี่อ้อยดูซิ
เนี่ยพี่อ้อยดูนี่สิ
อืมพี่อ้อยว่าก็โอเคอยู่นะ
พี่อ้อยคะ แล้วถ้าซื้อขายกันแบบเนี้ยมันเชื่อถือได้ไหมอะ
อืม พี่อ้อยว่าถ้าจะซื้อของออนไลน์แบบเนี้ย ซื้อผ่านแอปไม่ดีกว่าเหรอ มันปลอดภัยกว่าด้วยเสียค่าบริการเพิ่มอีกนิดหน่อยเอง
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โปรไฟล์เขาก็ดี ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก เพื่อนๆในที่ทำงานอ่ะเขาก็สั่งของกัน หนูเห็นเขาสั่งกระเป๋า สั่งนาฬิกา เขาก็ได้ของตามปกติ งั้นซื้อในนี้ดีกว่า ราคาถูกดี โอนเรียบร้อยละ พี่อ้อย หนูซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วนะ
จ้า
เออ มึงควรซื้อตั้งนานแล้วแหละ คออยู่นั่นแหละน่ารำคาญ
เฮ้ย โทรศัพท์ที่สั่งไปอะต้องมาส่งเลยแน่ๆเลย
ก็ออกไปเอาสิ ย่อย
เชิญเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ส่งของครับ ช่วยเซ็นให้หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เจอ โทรศัพท์ใหม่เธอมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่มาแล้ว
มาดูหน่อยสิ
อุ้ยสวยอ่ะ
ก็ iPhone 12 ป่ะ เปิดเครื่องดิ
ดูสิ เปิดไม่ได้อ่ะ
อ่ะ
นี่มันของปลอมเชอโมเดล
ใช่เหรอ แล้วทำไงอ่ะ
หนูติดต่อคนขายดูซิ
มันปิดเครื่องไปแล้วอะ เขาปิดเฟซไปแล้วด้วยอะ
เธอก็ลองปรึกษาพี่ฟู่ดูแล้วกันนะเผื่อเขาจะช่วยอะไรเธอได้บ้างอ่ะ ไปพี่อ้อย
เชอเป็นไรอ่ะ
พี่ฟู่ หนูเห็นเขาโพสต์ขายโทรศัพท์มือสอง หนูซื้อมาแล้วโดนเขาโกง เขาส่งเครื่องโมเดลมาให้หนูอะ
เชอ หนูไปสั่งซื้อแบบนี้ได้ยังไง ทุกวันนี้ในข่าวก็มีให้เห็นอยู่บ่อยๆ ที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในรูปแบบนี้
หนูก็คิดว่ามันเชื่อถือได้ หนูก็เลยหลงกลมันไปอะค่ะพี่ฟู่
หนูผิดเองแหละ ที่ไม่ศึกษาดูดีๆก่อน ต่อไปอ่ะ ถ้าจะซื้อสินค้า ให้ซื้อผ่านเพจซื้อขายสินค้าผ่านแอดมิน เราจะซื้อสินค้ากับใครก็ได้ เพราะเขาเป็นตัวกลาง
พี่ฟู่ หนูคงไม่กล้าซื้อผ่านออนไลน์อีกแล้วอะหนูกลัวโดนโกงอีก
เชอ เพจซื้อขายสินค้าผ่านแอดมินอ่ะ เขาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ซื้อผ่านเพจเนี้รับรองไม่โดนโกงแน่นอน
เพจไหนคะ ขอหนูดูหน่อยได้ไหมคะ
ก็เพจนี้ไง ที่เขาจดทะเบียนภายใต้บริษัทอีสานเติมสุขจำกัด
แล้วบริษัทเขาได้ผลประโยชน์จากตรงไหนคะ
ก็ค่าบริการไง ถ้าเราซื้อขายกันที่ 1,000 บาท เขาก็จะคิดค่าบริการแค่ 25 บาท ถ้าเราซื้อขายกันที่ 1,000 ถึง 5,000 บาท เขาก็คิดค่าบริการแค่ 40 บาท ถ้าผู้ขายไม่ส่งสินค้าให้เราเนี่ย ทางบริษัทก็จะติดต่อคืนเงินให้เรา
ขอบคุณมากนะคะพี่ฟู่ที่แนะนำอะ ว่าแต่ตอนนี้หนูจะทำยังไงกับเงินที่โดนโกงไป โทรไปก็โทรไม่ติด
หนูไม่ต้องกังวลใจหรอก หนูแค่เอาสลิปโอนเงินน่ะ กับสินค้าที่เขาส่งมาให้ ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจ แล้วอย่าลืมอายัดบัญชีด้วยนะ จะได้เป็นหลักฐานในการยื่นต่อธนาคาร แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะ เมื่อกี้อ่ะพี่เห็นเพื่อนๆเขาคุยกัน ว่านั่นเป็นเงินเดือนทั้งเดือนของหนูเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าหนูมีปัญหาเรื่องเงินอ่ะ ก็บอกพี่ได้นะ
ขอบคุณมากนะคะพี่ฟู่ สวัสดีค่ะ พอดีหนูเห็นเขาโพสต์ขายสินค้านาฬิกาผ่านบน Facebook หนูติดต่อกับทางร้านแล้ว หนูจะใช้บริการเพจซื้อขายสินค้าผ่านแอดมินของพี่ได้เลยใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
สวัสดีครับ
พอดีหนูจะมาแจ้งความค่ะ
ครับ
ค่ะเริ่มเป็นอย่างนี้นะคะ พอดีหนูไปซื้อโทรศัพท์มาค่ะแล้วหนูโดนเขาโกงมา
ครับ
แล้วเขาก็ส่งเครื่องโมเดลมาให้หนูอะค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้หนูควรทำยังไงดีคะ
งั้นเอาแบบนี้นะ ครั้งหน้าก็ระวังหน่อย พี่จะแนะนำเราแบบนี้ แฟนพี่เนี่ยเขาซื้อขายของออนไลน์บ่อยมาก เขาจะใช้บริการเพจซื้อขายสินค้าผ่านแอดมิน เพจเนี่ยเขาดีมากๆ เพราะว่าเขารับสินค้าตั้งแต่เล็กๆราคาหลักสิบเนี่ยจนถึงหลักล้านนู่น เวลาแฟนพี่เขาขายของเนี่ยเขาก็เจอเยอะมากเลยลูกค้าเนี่ยที่ไม่ค่อยเชื่อใจเรา เขาอ่ะก็เลยแนะนำเพจนี้เพราะว่ามันปลอดภัย แล้วก็สามารถปิดการขายได้ ส่วนเรื่องเนี้ยเราไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวทางตำรวจนะจะจัดการให้
ค่ะงั้นขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวหนูไปก่อน
สวัสดีครับ ถ้าใครที่เคยถูกโกงในลักษณะแบบนี้ แล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ออกไปให้กับคนรอบข้างของเรา สำหรับเพจซื้อขายสินค้าผ่านแอดมิน เป็นสื่อกลางที่จะช่วยให้พวกเราซื้อขายสินค้ากันได้อย่างปลอดภัย และคนที่คิดจะโกง เขาก็ไม่กล้ามาใช้บริการซื้อขายสินค้าผ่านแอดมิน ขอบคุณครับ